ในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้ครับมีการประชุมผู้จัดการทีมสาระสำคัญก็คือโทษใบเหลืองใบแดงในซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นี้มีผลส่งยาวไปถึงเอเชียนคัพในการคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกด้วยครับไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดรวมไปถึงการฝึกซ้อมช่วงเย็นของแข้งสาวไทยด้วยครับ ความเคลื่อนไหวในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้เริ่มต้นที่ในเวลา แปดนาฬิกาที่สนามมันทะเลทีรีสปอร์ตสเตเดียมในเมืองมันทะเลประเทศเมียนมาได้มีพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลหญิงซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เนปิดอว์เกมอย่างเป็นทางการโดยทีมที่เข้าร่วมทั้งหมด หก ทีมต่างก็มากันอย่างพร้อมหน้าทั้งทัพนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชและเจ้าหน้าที่ทีม โดยมีอูเยเมียนนายกเมืองมันทะเลเป็นประธานในพิธี สำหรับกิจกรรมที่ทางเจ้าภาพจัดขึ้นเริ่มตั้งแต่การเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาทีละประเทศเริ่มต้นที่ลาวมาเลเซียพม่าฟิลิปปินส์ไทยและเวียดนามจากนั้นได้มีการเลี้ยงอาหารว่างต้อนรับและมอบของที่ระลึกให้กับทุกๆทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายและรวบรัดในทุกขั้นตอน ตัวแทนนักเตะอย่างธนิการแดงดาได้เผยว่าตนเองรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากและรอคอยการได้ลงสนามมานานมากแล้วนับตั้งแต่เริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมมากว่า สี่ เดือนก่อนหน้านี้ซึ่งตนเองและเพื่อนร่วมทีมมีความรู้สึกเช่นเดียวกันคือกระหายในการลงสนามเกมแรกมากและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายหรือจิตใจทุกอย่างพร้อมเต็มที่แล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ มันเป็นครั้งแรกซีเกมครั้งแรกก็มันเข้าสู่ในช่วงการแข่งขันแล้วค่ะก็เราก็ต้องมีสมาธิมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คิดว่าตอนนี้ทีมพร้อมพร้อมแล้วค่ะแบบกระหายอยากจะแบบแข่งขันชัยชนะแชมป์อะไรทุกอย่างหมดแล้วค่ะตอนนี้
ต่อมาในเวลา สิบสี่นาฬิกาได้มีการประชุมผู้จัดการทีมทางเจ้าภาพได้เปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวได้เข้าร่วมประชุมและตอบข้อซักถามโดยผู้สื่อข่าวท้องถิ่นได้ยิงคำถามกับธิดารัตน์วิวาสุขุผู้ช่วยผู้สอนทีมชาติไทยที่มาเป็นตัวแทนในครั้งนี้ถึงเรื่องปัญหาทางการเมืองในประเทศซึ่งทางเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันต้องคัดค้านผู้สื่อข่าวรายนี้และได้กล่าวให้ถามเพียงแค่เรื่องเกมการแข่งขันเท่านั้น สำหรับกฎกติกาในครั้งนี้ยึดตามแบบฟีฟ่าในทุกเรื่องที่เพิ่มขึ้นมามีเพียงแค่โทษใบเหลืองใบแดงที่จะติดค้างไปยังศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบสี่ ที่ประเทศเวียดนามสำหรับการคัดบอลโลกด้วยและทีมชาติไทยจะใส่ชุดสีน้ำเงินลงสนามในสองเกมของรอบแรกตามความเชื่อของเรื่องสีที่ดีในวันแข่งขัน
กติกาก็จะยังเป็นของยึดของ เอ เอฟ ซี นะคะก็คือ ฟีฟ่า ทุกอย่างแต่ว่าที่มันเพิ่มเข้ามาก็ส่วนมากถ้าเราแข่งขันซีเกมก็จะจบในทัวร์นาเมนต์ซีเกมคือใบเหลืองใบแดงแต่ครั้งนี้ก็เปลี่ยนไปก็คือ สมมุติเราติดใบเหลืองใบแดงตั้งแต่รอบนี้ก็จะไปมีผลกับนัดต่อไปในทัวร์นาเมนต์หน้าค่ะ
ทีมไทยจะใส่สีอะไรลงสนามทีมไทยมีมีอะไรบ้าง
อ๋อทีมไทยจะใส่สีน้ำเงินค่ะในรอบแรกทั้งสองนัดจะใส่สีน้ำเงินทั้งสองนัด แล้วก็ประตูจะเป็นเขียว ทั้งสองนัด ก็มีนิดหน่อยค่ะที่ทำไมเลือกสีน้ำเงินทั้งสองนัดก็เพราะว่าดูดูวันที่ค่ะดูเอาฤกษ์เอาชัยด้วยค่ะ
ต่อมาในเวลา สิบห้านาฬิกาทัพนักเตะทีมชาติไทยได้ลงทำการฝึกซ้อมที่สนามแอคาเดมี่ท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายทั้งความหนาวเย็นและฝนที่ตกลงมาอยู่ตลอดซึ่งมีนักเตะสามรายที่ไม่สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งสุภาพรแก้วแบนที่เกิดอาการป่วยกัญจนาสังเงินเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาและณภัสศรีเสริมที่เจ็บน่องต้องพักสองวัน ด้านความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลหญิงซีเกมล่าสุดมีอันต้องเหลือหกทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนื่องจากในสาย เอ อย่างอินโดนีเซียมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าขอถอนทีมออกจากการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อจากติมอร์เลสเต้ก่อนหน้านี้ ขณะที่ในส่วนของเนียลัสโทมัสกุนซือทีมชาติฟิลิปปินส์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าผู้เล่นในทีมเป็นลูกครึ่งอเมริกาตอนนี้มีอยู่สิบสามคนและมีเดินทางมาเพิ่มอีกสามคนหลังจากนี้ซึ่งทั้งหมดเล่นอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาและเชื่อว่าจะทำผลงานได้ดีในซีเกมครั้งนี้จากการเตรียมทีมมาตั้งแต่ใน เอ เอฟ เอฟ ที่ผ่านมา
Uh, we we prepared the team uh, for the past uh, year, uh, A F F in May, and then uh, A F C in May, A F F in uh, September, and now for the SEA Games. Most of our players, uh, we had camp in the U S, in California. Uh, we had two camps in California, and then we had our final camp in the Philippines before we come to Myanmar.
ในช่วงเย็นของวันนี้เองครับทีมแข้งสาวไทยของเราเนี่ยต้องซ้อมท่ามกลางสภาพฟ้าฝนเนี่ยที่ไม่เป็นใจครับมีฝุ่นละอองแล้วก็ฝนตกลงมาอยู่พอสมควรทีเดียวครับอากาศที่นี่เป็นปัญหาหลักของการเตรียมทีมครับในวันพรุ่งนี้จะมีการลงสนามเกมแรกของศึกฟุตบอลหญิงที่เมืองมันทะเลแล้วนะครับพม่าจะพบกับฟิลิปปินส์ครับในเวลา สิบหกนาฬิกาครับ